ไม่เห็นผลด่าพี่ตั๊กได้เลย 390 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ จับต้องได้ในยุคแบบนี้นะคะ 1 ขวด 390 บาท พี่ตั๊กให้ฟรีไปอีก 1 ขวดเลย แล้วโปรพิเศษกว่านั้นนะจ๊ะ พี่ตั๊กมาทั้งทีเราต้องมีโปรพิเศษ เพิ่มอีก 110 บาท ได้อีก 1 ขวดเป็น 3 ขวดใช้ลืมเลย นี่พี่ตั๊กนะ เห็นผลตั้งแต่ขวดแรกเลยนะ บอกให้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นกระเป็นฝ้าต้องรีบดูแลแต่เนิ่นๆเลยนะคะ แนะนำชื่อนี้จำไว้ นี่ง่ายๆเลย นี่จำชื่อนี้ไว้ เอมมี่ไฮยาเอเซนส์เซรั่มนี่ขวดเป็นแบบนี้ แพ็กเกจแบบนี้นะคะ สวยหรูดูแพง นี่ เนี่ยขวดเดียวจบไม่ต้องมากขั้นตอนเลย 390 บาทเท่านั้นนะคะ กระฝ้าให้เอมี่ไฮยาเอเซนส์เซรั่มดูแล พี่ตั๊กใช้ค่ะ ซึมง่ายด้วยหายกริบไปเลยนะคะ ไม่มันไม่เมือกด้วยค่ะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง 390 บาท แถมฟรีอีก 1 ขวด เพิ่มอีก 110 บาท ได้อีก 1 ขวดเป็น 3 ขวดนะจ๊ะจำชื่อนี้ไว้ ใครเป็นกระเป็นฝ้าจำชื่อนี้ไว้ เอมี่ไฮยาเอเซนส์เซรั่ม